สวัสดีค่ะเพื่อนๆสวัสดีนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่บ้านออนไลน์ by ฟ้าลดานะคะคลิปนี้ฟ้าจะพามาดู ต้นเศรษฐีวินสันค่ะที่อยู่ข้างหลังฟ้าค่ะเพื่อนๆปลูกมาหลายปีมากเพิ่งจะออกดอกค่ะเขาบอกว่า เจ้าของบ้านจะโชคดีวันนี้วันที่ 29 รอดูนะรอดูกันนะคะทุกคนเดี๋ยวพาไปดูดอกสวยมากไม่เคยเห็นจริงๆ เพื่อนๆคะนี่คือ ต้นเขานะคะคือกระถางของต้นเศรษฐีวินสันนะแล้วปลูกมาตั้งนานนะเพื่อนๆดูสินี่ เพิ่งจะแทงหน่อออกมาปลูกคู่กันค่ะจริงๆใส่กระถางใหญ่กว่านี้และทีเนี้ยต้นหนึ่งอ่ะเขาตายไปดูนะ นี่เลยต้นเขาทุกคนเดี๋ยวฟ้าจะพาตะปีนขึ้นไปดู ยอดเขาเอ้ย ดอกเขานะ แป๊บหนึ่งนะคะ เราต้องตะปีนแล้วใส่ผ้าถุงด้วยโอ้ ไม่เป็นไร นะจ๊ะ อึ๊บ นี่เลยทุกคนดูวันแรกที่ฟ้าเห็นนะเขาก็จะเห็นตัวที่เหี่ยวแล้วจะเห็นตัวนี้ใช่ไหมคะนี่ตัวนี้นี่ตัวนี้เหี่ยวแล้วแล้วทีนี้เราก็มาดูเฮ้ยอะไรวะก็มาดูนี่เลยทุกคนดูมันสวยงามมากๆเลยนะข้างบนเขาก็จะเป็นสีขาวๆแบบนี้ข้างล่างก็จะเป็นออกสีส้มๆแบบนี้ค่ะ นี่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 สวยงามนะทุกคนฟ้าว่ามันแปลกดีนะ ฟ้าก็ไม่เคยเห็นนะอันนี้คือดอกที่สองนะคะนี่ดอกแรกจะเป็นดอกนี้นี่คือเขาเหี่ยวแล้ว เนี่ย นี่คือเขาเหี่ยวแล้วนะคะ เขาบอกว่าเจ้าของบ้านจะโชคดีสาธุ นี่ทุกคนนี่ดอกที่สาม นี่ดอกที่สามค่ะ น้องน้อยน่าจะออกยังไม่เต็มที่ค่ะ ไอตัวสีเหลืองๆเนี่ยขาวแล้วก็เหลืองเขาก็เลยกลายเป็น สีเหลืองอยู่นะคะ เห็นไหมเห็นชัดไหมคะเพื่อนๆสวยเนาะ สวยมากเลยมันเป็นแบบว่าเป็นดอกที่แบบพิเศษมากๆอ่ะ แล้วก็สวยเหมือนดอกพิกุลอะไรอย่างนั้นน่ะ เนาะใช่ไหมคะออกสามดอกค่ะ สวยงามมากเลยฟ้าก็ไม่ค่อยกล้าจะแตะเขาสักเท่าไหร่ เดี๋ยวลองแตะดูโอ้ย ดีนะคะแล้วข้างบนนะก็ฟ้าผูกเขาไว้กับต้นจำปีค่ะนี่ ต้นจำปี แล้วต้นจำปี เป็นอะไรที่งามมากหอมหอมทุกคนคือต้นเศรษฐีวินสันเนี่ยเขาใหญ่ไงฮะ ต้นเขาใหญ่แล้วกระถางเขาเล็ก เขาก็โอนเอ็นน่ะ ฟ้าก็เลย มัดเขาไว้ กับต้นจำปีจำปีก็งามงาม งามมากๆเลย ต้นเศรษฐีวินสันนะคะ เป็นว่านมงคลชนิดหนึ่งค่ะ เป็นไม้ประดับและเป็นไม้มงคลแห่งโชคลาภค่ะ มีความเป็นสิริมงคลเหมาะแก่การปลูกในบ้านและร้านค้า เพื่อเพิ่มพลังฮวงจุ้ย เพื่อดึงดูดพลังเรียกทรัพย์ เป็นต้นไม้ที่ขอหวยได้ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ เป็นต้นไม้ที่มีความเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว มีใบสีเขียวมรกต คล้ายสีขององค์พระ ลักษณะของใบนะคะ เป็นลักษณะคล้ายใบกล้วยค่ะ แต่มีสีเขียวกว่า แล้วก็ใบจะสั้นกว่ากล้วยค่ะ แต่จะหนากว่าใบกล้วย เป็นพืชใบเลี้ยงเดี่ยวนะคะ ใบจะซ้อนทับแล้วก็ชี้ออกไปรอบต้นค่ะ ถ้าได้รับแสงแดดจ้ามากเกินไปนะคะ ก็จะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ค่ะ เขาชอบอยู่แบบรำไรรำไรนะคะ สุดท้ายนี้นะคะ ใครเข้ามาดูคลิปนี้ขอให้โชคดีนะ เฮงเฮงปังปังกันนะคะ